สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบมก็จะมา Update ในเรื่องของการเรียนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแบมได้ up ไปขึ้นในคลาสของPre Intermediate เรียบร้อยแล้วค่ะ
At QAT, we have four levels of general English from elementary, pre-intermediate, intermediate and upper intermediate.
ถ้าเรา up class ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราสามารถลงเรียนต่อสายอาชีพได้เลย ซึ่งสายอาชีพนะคะก็จะมีหลากหลายนะคะ ให้เราเลือกตามความถนัดตามความชอบของเราเลยค่ะ แต่ที่ฮิตที่สุดนะคะก็จะเป็น cookery นะคะ aged care childcare ค่ะ
With content and language integrated learning, we can help English students to prepare for a vocational course here at QAT.
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ตอนนี้กำลังอยากต่อวีซ่าก็สามารถนะคะทักสอบถามหรือปรึกษานะคะ พี่ๆของ EduYoung ได้เลยค่ะ พี่ๆเนี่ยให้คำแนะนำดีมากๆนะคะ แล้วก็แนะนำคอร์สเรียนให้เราได้ด้วย การต่อวีซ่าที่นี่นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องบินกลับไทยเพื่อไปต่อวีซ่าด้วยค่ะ ที่นี่นะคะก็สามารถต่อวีซ่าได้ง่าย ๆเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆ EduYoung เขามีเอกสารมีข้อมูลเตรียมความพร้อมสำหรับเราอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะใกล้ถึงเวลาเรียนของแบมแล้วไว้คราวหน้านะคะ แบมจะมา Update ในเรื่องของอะไรนั้นฝากติดตามด้วยค่ะ
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.